สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งลำต้นนะคะ บอนไซที่แต่งรากไปแล้ว ก็จะมาแต่งลำต้นค่ะ พี่ก็จะไม่ตัดออกนะถ้าจะตัดออกเมื่อเขา ใบเขาแก่ไปตามธรรมชาติของเขานะคะ เพราะเราจะต้องการให้ โคนของมะพร้าวบอนไซโตค่ะ เราก็แค่ทำให้เขาเตี้ยลงเท่านั้นเองนะคะ พี่ก็จะมาตัด พวกนี้ออกค่ะ แต่ไม่ตัดใบออกนะคะ ให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ ส่วนใบค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมากรีด อ่า มากรีดเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราให้เป็นเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ บางส่วนนะคะ แล้วก็ตกแต่งไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้พี่ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ